สวัสดีค่ะ วันนี้ก็สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้จะพาทุกคนนะคะมารับชมขั้นตอนการทำยำข้าวโพดขนมจีนกันนะคะ เดี๋ยวเราไป รับชมวิธีการทำกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ นี่คือวัสดุนะคะ วัสดุอุปกรณ์ในการทำยำข้าวโพดขนมจีนวันนี้นะคะ ก็จะมี ขึ้นช่ายนะคะ นี่คือผักขึ้นช่าย แล้วก็ชีหอมต้นหอมนะคะข้าวโพด อันนี้หอมหัวใหญ่นะคะ มะนาว แล้วก็รากผักชีนะคะ รากผักชีกระเทียม พริกนะคะ แล้วก็จะมี อันนี้ลูกชิ้นปลากับกุ้งนะคะ กุ้งลวกนะคะ อันนี้ชูรสนะคะ แล้วก็อันนี้น้ำตาลเคี่ยวนะคะ แล้วก็น้ำน้ำปลานะคะ ตัวนี้น้ำปลานะคะ แล้วก็กระเทียมดองนะคะ แล้วก็ขนมจีนค่ะ ทีนี้เราก็มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ รับชมกันเลยค่ะ ใส่พริกลงไปนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปนะคะ ใส่รากผักชีลงไปนะคะ โขลกให้มันละเอียดพอหยาบนะคะ ไม่ใช่ว่าละเอียดเลยนะคะ หยาบๆ อันนี้ก็คือ วิธีการขั้นตอนการทำ น้ำยำนะคะ ทีนี้ พริกกับรากผักชีแล้วก็กระเทียมที่เราโขลกพอหยาบๆแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาใส่น้ำตาลเคี่ยวนะคะ นี่ค่ะน้ำตาล ตาลเคี่ยวลงไปนะคะ ใส่น้ำกระเทียมดองลงไปนะคะ ใส่ชูรสลงไปด้วยนะคะ น้ำปลาค่ะ ทีนี้เราก็มาทำการยำเลยนะคะ เราทำน้ำยำเสร็จแล้วเราก็มาเตรียม ซอยของไว้เลยค่ะ เราก็จะมาทำการซอยหอมนะคะ วันนี้เอามีดเล็กมาหน่อยนะคะ ซอยหอมหัวใหญ่นะคะ มีดเล็กไปหน่อยนะคะ ซอยขึ้นช่ายนะคะ ต้นหอมกับรากผักชี ต้นหอมกับชีหอมนะคะ มะนาวก็ปาดไว้เลยนะคะ ปาดข้าวโพดนะคะ เตรียมข้าวโพดไว้ก่อน ข้าวโพดเราไม่ใส่เยอะนะคะ ใส่ครึ่งฝัก ใส่ขนมจีนบีบสดของเราลงไปนะคะ ใส่ลูกชิ้นกับกุ้งลงไปนะคะ ใส่ข้าวโพดลงไปเลย ใส่ขึ้นช่าย ชีหอม ก็หอมหัวใหญ่ลงไปเลยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ใส่ให้เข้ากันแล้วก็ เติมน้ำปลาลงไปนะคะ เราทำกินเองนะคะ ไม่ได้ใส่ถุงมือบีบมะนาวลงไปเลยนะคะ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะคะ น่าอร่อยไหมคะทุกคน ไม่ยุ่งยากนะคะ ทำกินได้ทำขายได้นะคะ ยำข้าวโพดขนมจีนของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เรามาชิมรสกันเลยนะคะ ถ้าไม่พอเราเราก็เติมลงไปนะคะอันนี้ใส่น้ำปลาอีกนิดนึงนะคะ ให้มีรสชาติเปรี้ยวหวานนะคะ ชิมดูนะคะ ชิมดูอีกรอบ โอเคค่ะ อร่อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวมาดู เวลาตักใส่จานกันนะคะ ยำข้าวโพดขนมจีนของเราก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ หน้าตาอร่อยไหมคะทุกคน อันนี้ทำไม่เผ็ดเท่าไหร่นะคะ เพื่อ ให้กับเด็กๆทานได้นะคะ คนแก่ก็ทานได้นะคะ มันจะไม่เผ็ดเท่าไหร่ ถ้ารุ่นวัยกลางคนหรือวัยรุ่นนี้จะกินเผ็ดหน่อยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ให้เป็นกำลังใจในการคลิปต่อๆไปนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ สามารถเอาไปทำขายได้เลยนะคะ สำหรับเมนูนี้นะคะ ไม่ว่าจะไปทำขายหรือว่าไปทำทานที่บ้านก็อร่อยนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ